เข้ามาสู่ช่วงเวลาที่เราจะดูติดตามมุมมองธุรกิจของบรรดาผู้ประกอบการนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยธุรกิจของการที่จะนำเอาลิขสิทธิ์หรือว่า license ของสินค้าผลิตภัณฑ์นั้นๆ เข้ามาในบ้านเราจำเป็นจะต้องมีการทดสอบคุณภาพมาตรฐานต่างๆ มากมาย เพื่อให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีคุณสมบัติ ตามที่เจ้าของลิขสิทธิ์นั้นเขาอยากจะได้จริงๆ อันนี้เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะสำหรับขนม มาการองที่หลายๆคนชื่นชอบหวานหอมอร่อย แล้วก็ทำกันเยอะแยะมากมาย ลองติดตามแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ระดับโลกนะคะกับ Pierre Herme และก็ผู้นำเข้าคนนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณนา
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้โหวันนี้ก็มาต่อยอดอีกหนึ่งธุรกิจแล้ว
อาใช่ค่ะ
สำหรับ Pierre Herme จาก Coffee Gallery นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ตัวของ Pierre Herme เนี่ยคือสินค้าอะไรยังไงบ้างแนะนำหน่อย
คือต้องบอกว่าแบรนด์ Pierre Herme เนี่ยเป็น แบรนด์ขนมโด่งดังเรื่องมาการองมาจากฝรั่งเศส
ค่ะ
ใช่แต่ว่านอกเหนือจากมาการองแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีชื่อเสียงทั้งด้านช็อกโกแลต เบเกอรี pastry แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแยมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยใช
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
่
เป็นมาการองที่ฝรั่งเศสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเจ้าถิ่น
เขาเรียกว่าเป็น
เป็นก่อกำเนิดอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ เขาเรียกว่าเป็นตัวเชฟ Pierre Herme เนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็น Picasso of Pastries
อ๋อ
ซึ่งหมายความว่า เป็นเชฟที่เก่งมากๆเลยรู้จักเอารสชาติของของคาวของหวานเนี่ยมาผสมกันเป็นขนมหวานได
อือฮึอือฮึ
้ ใช่สร้างสรรค์มาก
ค่ะ จริงๆแล้วเชฟคนนี้เป็นเชฟที่มีชื่อเสียง
ๆใช
จุด่เด่นล่ะคะของ Pierre Herme ค่ะ
จริงๆที่ลูกค้าเนี่ยบอกว่าโดดเด่นมากๆเลยเนี่ยคืออย่างแรกเลยเปิดกล่องมาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมเลยไม่เหมือนยี่ห้ออื่น
ค่ะ
กลิ่นของเปลือกเนี่ยจะหอมแตะจมูกเลยแล้วก็เนื้อสัมผัสของเวลากัดเข้าไปเนี่ยจะทราบความต่างเลยเพราะว่ามันจะมีทั้งกรอบทั้งนุ่มทั้งหลายๆอย่างเลยแล้วก็ตัวครีมเนี่ยก็จะให้ค่อนข้างเยอะ
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วที่เด่นที่สุดเลยเนี่ยก็คือรสชาติจะไม่หวานแสบคอคือจะทานได้หลายๆชิ้น
อ๋อ อืมนะคะ
แล้วก็รสชาติที่ของแบรนด์นี้สร้างสรรค์ออกมาเนี่ยจะมีรสชาติไม่เหมือนใคร
ค่ะ
อย่างเช่นรสฟัวกราอย่างเงี้ยเออ
รสฟัวกราด้วย <laughs> แปลกดีนะคะ
ใช่เป็นของคาว อย่างเงี้ยเอามาทำเป็นขนมหวานหรือว่าWhite
ค่ะ
Truffle ซึ่งปกติคนมาทำเป็นอาหารใช่ไหมคะนี่เอามาทำเป็นขนม
อา ค่ะ น่าสนใจนะคะเพราะว่ารสชาติพวกนี้นี่ต้องบอกว่าถ้าทำแบบดีๆละมุนกลมกล่อมนี่อร่อยมาก
ค่ะ ใช่ อร่อยมากหอมมากๆใช
อร่อยมากนะ ทานกับชาร้อนๆ <laughs> ช่างเข้ากันได้ดีนะคะแต่ทีนี้ตัวของ
่ อ๋ออร่อยมาก <laughs> ใช่ค่ะ
Pierre Herme เนี่ยแน่นอนว่าถูกยอมรับระดับโลก
ใช
การที่เราเป็นผู้ประกอบการไทย
่ ค่ะ
นะเราไปแสดงตัวว่าเราอะอยากจะเอาเขาเข้ามาเพื่อทำการตลาดให้คนไทยได้รู้จัก
ค่ะ ใช่ ใช่
ตรงนี้เนี่ยขั้นตอนมันถ้าจะยากนะคะ
คือจริงๆต้องเล่าที่มาว่าเป็นคุณแม่ของนาเนี่ยที่ได้ค้นพบแบรนด์นี้คนแรกแล้วก็บอกว่าแนะนำทุกคนในครอบครัวบอกต้องเอามานะให้คนไทยได้ชิมเพราะมันอร่อยจริงๆ
ค่ะ เหรอคะ
แล้วเสร็จแล้วทีนี้ที่บ้านเนี่ยก็คือมีrelationship ท ธุรกิจกับทางยุโรปทาง
อ๋อดี
อยู่แล้วแล้วก็นั่นคือที่มาว่าเราสามารถลิงก์ติดต่อไปแล้วก็ไปทำความรู้จักกับยี่ห้อนี้แล้วก็ทางทีมนู้นเนี่ยก็เป็นทีมที่น่ารักมากๆคือคุยกันถูกคอ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงได้แบรนด์นี้มา
อ๋อนะคะก็ถือ่ว่าต้องพยายามให้เขาดูคุณสมบัติที่โดดเด่นของเราว่าเราทำอะไรยังไงได้บ้างที่สำคัญคือคุยถูกคอนี่ก็ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ใช ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่จริงๆเราก็ต้องสร้างความมั่นใจให้ทางนู้นด้วยว่า
อืม
ถ้าเราเอาแบรนด์เขามาเราก็จะต้องทำให้ประสบความสำเร็จอย่างไรอะไรอย่างงี้ค่ะก็คุยแลกเปลี่ยนความคิดกันใช
อา ดีมาก ค่ะก็เป็นอันว่าเขาเปิดใจแล้วก็ให้โอกาส
่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะคะ แบรนด์Pierre Herme สาขาแรกก็เลยผุดขึ้นมาที่
EmQuartier ชั้น Ground Floor ใช
EmQuartier นะคะก็กำลัง่เปิดกำลังคนเยอะเลยนะคะ
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนอุดหนุนเยอะมาก
อ๋อก็ดีใจที่เปิดวันแรกนี่ตั้งแต่วันแรกเลยก็ว่าได้คือผลตอบรับดีมากๆแล้วก็
ๆค่ะ อืม
คนไทยนี่รู้จักอยู่แล้วใช่คนไทยที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นฝรั่งเศสหรืออังกฤษเนี่ย
ค่ะ
รู้จักอยู่แล้วเป็นจำนวนมากแล้วก็ซื้อกลับมาฝากกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือลูกค้าที่เดินเข้ามาก็จะบอกว่าปกติเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะคือทานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช
อาค่ะ อา ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่คนไทยชื่นชอบนะคะแต่จริงๆก็คือต้องยอมรับว่า
่ ใช่
มาการองเนี่ยแต่ละคำที่รับประทานเข้าไปก็ราคาไม่ใช่เล่นๆ
ๆค่ะ คือต้องบอกว่าอย่างแบรนด์ Pierre Herme เนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน Top 50 แบรนด์ของ Paris 50 Luxury Brand ซึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะมีพวกแบรนด์เสื้อผ้าอย่างเช่น Louis Vuitton
อ๋อค่ะ
Christian Dior อะไรต่างๆที่เราใช้กันอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะคะก็จะมีแบรนด์
อะฮะค่ะ
Pierre Herme เนี่ยอยู่ในนั้นด้วยเป็น Luxury Brand ก็เลยเป็นที่มาถึงเรื่องแต่จริงๆแล้วราคาเนี่ยที่มาของคุณภาพของขนมมากกว่าที่เขาทำเนี่ยแล้วก็ทุกชิ้นเนี่ยเราต้อง
อืมน่าสนใจ
import มาจาก Paris หมดเลย
ขั้นตอนกระบวนการยากไหมคะเก็บรักษายังไง
ก็ยากเหมือนกันค่อนข้างยุ่งยากเพราะว่าเราก็ต้องมาการองมันก็ค่อนข้างเปราะใช่ไหมเราก็ต้องแต่ละชิ้นก็ต้องห่ออย่าง
ค่ะ มันจะแตกเนาะ <chuckles>
packaging ที่เขาเสิร์ฟให้ลูกค้าที่ซื้ออะนะคะต้องมีพลาสติกห่อ
อือฮึๆ
ทุกชิ้นไม่ให้แตกเออเขาดูแลเหมือนเป็น
อืมค่ะ
สินค้า Luxury จริงๆไม่ใช่ว่าหยิบใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ย
อา สมกับเป็น 50 Luxury Brand นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกอายุมาการองมันอยู่ได้นานไหมคะ
ใช่ๆๆ ค่ะ ต้องบอกว่าถ้าซื้อออกจากร้านปุ๊บเนี่ยก็ประมาณ5-6วันก็แนะนำให้ทาน
อือฮึ อืม
ให้ภายในจระยะเวลานั้นจะอร่อยเหมือนกับว่าตอนเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆใช
ค่ะ อา ค่ะทีนี้ถ้าเวลาเราเดินทางมาจากต่างประเทศต้องมีขั้นตอนใช่ไหมคะ
่ <chuckles> ใช
เรามาทางเครื่องบินทางเรือหรือยังไง
่ อ๋อเขาก็จะมีกรรมวิธีในการแพ็กมาในอุณหภูมิที่ติดลบ25องศาแล้วก็มาถึงเราก็ต้องมาผ่านกรรมวิธีที่จะกว่าจะมาถึงหน้าร้านขายเนี่ยก็ต้องมีขั้นตอนอีกใช
ค่ะ อือฮึโอ้ก่ว่าจะออกมาไม่ใช่ง่ายๆเลยขนมที่เปราะบางหรูหราน่าทะนุถนอมแต่กว่าจะมาถึงปากผู้รับประทานนี่เขาถึงมีขั้นตอนเขาถึงต้องบอกไงคะว่าทุกอย่างมันคือหรูหราแล้วมันก็ต้องบอกว่าคุณภาพจริงๆราคามันก็ต้อง
ไม่ง่ายเลย <laughs> ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ มัน เออ ใช่
ดูดีตามไปด้วย
<laughs> ใช่
<chuckles> ชื่อเสียงดี แล้วเราต้องทำการตลาดเพิ่มไหมคะสำหรับ Pierre Hermé
ใช่จริงๆก็ เราต้องทำการตลาดเหมือนกันแล้วก็เราก็มีการทำ
อือฮึ
press conference ก่อนที่จะเปิดร้านนะคะแล้วก็เราก็เอา
ค่ะ อ๋อ
ทำหลายๆด้านทางด้าน Social Media ก็ทำทางด้านสื่อหนังสือพิมพ์เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรู้ก่อนว่าเออแบรนด์นี้กำลังจะเข้ามาแล้วจะได้เตรียมตัวเผื่อเดินผ่านร้านก็จะได้เออเอ๊ยเห็นคุ้นๆจะได้เข้ามาชิมใช
ค่ะ ค่ะสื่อให้ความสำคัญมากเลยสำหรับแบรนด์นี้นะคะ
่ จริงๆสื่อนี่ก็มีส่วนช่วยให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์เราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วหัวใจคุณพ่อจะชอบพูดเสมอเลยว่าหัวใจของการขายอาหารเนี่ยก็คือว่าถ้าชิมแล้วเนี่ยต้องอยากกลับมาชิมอีก <tsk> อันนั้นน่ะคือสำเร็จ
ค่ะ อือฮึ ค่ะนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่าง Pierre Herme ที่อย่างที่เล่าเนี่ยลูกค้าก็กลับมาซื้อเพิ่มอันเนี้ยเราก็ดีใจ <chuckles> ใช
อา ค่ะจริงๆของดี่มีอยู่ในตัวบางทีของดีอาจจะไม่ได้มี่แค่แบรนด์เดียวอาจจะตีคู่กันมาเรารู้สึก่ว่าเราเนี่ยจะต้องเหมือนกับใช้วิธีการกลยุทธ์อะไรยังไงบ้างคะ
ใช ใช่ ใช ใช่ คือจริงๆกลยุทธ์ที่ ในทำ marketing เลยเนี่ยเราจุดประสงค์คืออยากจะให้ลูกค้าได้ชิม
อืม
แต่ชิมแล้วเนี่ยถึงลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองว่าชอบหรือไม่ชอบแล้วอยากจะกลับมาซื้ออีกไหมแต่ว่าอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยให้โอกาสก่อนต้องมาชิมก่อนแล้วก็มาคอมเมนต์แล้วค่อยตัดสินใจว่าเออ ชอบจะเป็นแฟนคลับของยี่ห้อนี้ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะอนาคตน่าจะมีไปตั้งที่อื่นอีกไหมคะสำหรับ
ค่ะ <chuckles> ก็มองหาพื้นที่อยู่ใช่คงจะมีนะคะ <chuckles>
อ๋อนะคะ ค่ะก็ยังมีคนที่มีกำลังซื้อที่ชื่นชอบ่รับประทานของหวานๆ
ใช ใช
อีกมากมายตาม location ต่างๆ
่ <laughs> ใช่
ต่างจังหวัดก็น่าสนใจนะคะหัวเมืองใหญ่
ค่ะ ก็ ไม่ปิดกั้น <chuckles> ใช่ค่ะ
อานะคะแต่ว่าจะทำเองไม่ขายแฟรนไชส์ทำไม่ได้เนาะ
คงไม่ได้เพราะว่าต้องมาจากทางนู้นอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ
ใช่ อ้อ นะคะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะชิมขนมหวานๆเนี่ย
<chuckles> มาการองขนมอา
ลองมารับประทาน มาการองที่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ต้นตำรับจริงๆนะคะประวัติเชฟเองก็น่าสนใจแล้ว
ใช่ ใช่ๆคือเชฟคนนี้เนี่ยก็
นะคะ
เป็นรุ่นที่4ในตระกูลของ Pierre Herme ที่ทำขนมก็มีประวัติยาวนานแล้วก็มาโด่งดังที่รุ่นนี้ก็ว่าได้ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าต่อยอดกันมา
ใช
แบรนด์นี้เป็น
่
top ต้องบอกว่าไงอะ50 Luxury Brand
ใช่ของ Paris ใช่
เออไม่ธรรมดานะคะได้รู้เกร็ดอะไรต่างๆแบบนี้มันก็ชวนให้น่ามาลองเหมือนกันยังไงก็มาลองได้ที่สาขาแรกก่อน
<laughs> ค่ะ EmQuartier
EmQuartier นะคะติดตามตามสื่อโซเชียลแล้วก็ลองดู
ใช่ค่ะ
movement ความเคลื่อนไหวต่อไปของ Pierre Herme นะคะภายใต้ต้องบอกว่าหญิงแกร่งที่เป็นคนไทยที่นำเอาเข้ามาแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณนาค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะนำเสนอกันเปลี่ยนกันไปค่ะหลากแง่หลากมุมกันนะคะเพื่อที่จะได้ให้เห็นวิธีการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้ฮึดกันต่อไปสำหรับการจะเป็นเจ้าของกิจการกลับไปกันที่รายการเลยค่ะ
<chuckles>